วันนี้สองรายการเลยนะครับ เพชรยินดีบวกกับวันลุมพินีครับผมไปที่เพชรยินดีกันก่อนนะศุกร์ยี่สิบสองธันวาคู่แรกเพชรตีนี่โอ้โห ร้ายเหลือเกินครับไฟล่าสุดเอามือตบกาดคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อยเข้าไปเต็มๆชนะน็อกเลยนะครับตั้งต่อบวกห้าห้าศูนย์ลงทุน หนึ่งพัน ได้ห้าร้อยครับเจอกับหลักหินหลักหินนี่มาแทนแต่มีรายการสิ้นเดือน อ่าคู่นี้ต้นต่อต้นหมัดต่อหมัดแรกต่อแรกเนี่ยโดนต่อโดนผมว่าเพชรตีจะทนทานกว่าเข้าก่อนลุ้นก่อนครับแต่ว่าถ้า กดแล้วหลักหิน ไม่ระทวย ค่อยขยับขยายนะครับเพราะปลายปลายหลักหินก็ยังมีเข่าวงในด้วยอ่าคู่นี้เข้าก่อนลุ้นก่อนครับทนทานกว่าหมัดหนักกว่าที่เพชรตรีนะครับคู่นี้มีโอกาสนับน็อก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสกอร์ต่ำได้ลุ้นครับส่วนคู่ที่สองยอดเล็กตั้งต่อบวกหกหนึ่งศูนย์ชื่อมาก่อนแน่แต่หายไปนาน มาขยับไว้หนึ่งไฟแหมชนะก็จริงแต่ว่าโดนล่อขาเกือบทำท่าแย่เหมือนกันเจอกับรุ่งเรืองเล็กทางมวยความหนักจะเป็นรองนะครับแต่เบียดไปแล้ว ผมว่าวงในนี่ได้ลุ้นเลยอ่าได้ลุ้นวงในของยอดเล็กครับคู่รองเพชรยินดีเป็นสายเพชรตั้งต่อบวกห้าสามศูนย์นะครับเจอกับมาลัยทองต้นๆผมว่าไม่ได้กินง่ายๆหรอกแต่พอเริ่มเดินเร็วขึ้นเนี่ยชอบลูกหนักลูกเบียดติดนะครับออกที่สายเพชรครับวันนี้มาแจ้งเกิดละส่วนคู่เอกของรายการครับยอดธงปาฏิหาริย์ตั้งต่อที่ยอดธงบวกเจ็ดสองศูนย์นะครับหมายล่าสุดโชคดีเหลือเกินอ่า ทุกทุกท่านหลายๆท่านเนี่ยเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหมายยอดธงไฟล่าสุดนี่ครบเครื่องดีเหลือเกินคู่นี้ภาคสามนะครับไฟแตกหักไฟแตกหักหลังเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเที่ยวนี้ผมว่าตามทรงยังไงก็ยอดธงครับ ดูไปก่อนปลายปลายค่อยแต่งตัวนะครับเข้ายอดธงแล้วอย่าลืมแต่งตัวปลายปลายด้วยส่วนช่วงหลังฝากไว้ที่ตำนานสยามเจ้าไหมเล็กยอดฟ้าและก็คมพยัคฆ์วันลุมพินีครับผมฝากไว้ที่สุริยันเล็กช่อฟ้าเสือแบล็ก เจ้าเสือใหญ่กุหลาบดำนาบิวเสกสรรน้องโอเพชรจีจ้าพระจันฉายแล้วก็ยังชอบความเก๋านะครับคู่นี้รักพี่เสียดายน้องแต่ยังชอบความเก๋าของซุปเปอร์บอลอย่าลืมนะครับลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วย แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับตามด้วยตัว M ตัว U แล้วก็สามแปดเก้าขอบคุณครับสวัสดีครับ